รู้หรือเปล่าคะว่าน้ำเปล่าสำคัญต่อสุขภาพและการฟิตหุ่น น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ น้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกายถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานต่างๆ ระบบไหลเวียนเลือด อีกทั้งช่วยกระตุ้นในเรื่องของเมตาบอลิซึมด้วย ทีนี้สงสัยใช่ไหมคะว่าในหนึ่งวันเราควรดื่มน้ำเปล่าแบบนี้กี่ลิตร ป่านมีสูตรคำนวณง่ายๆนะคะ ก็คือเอาน้ำหนักของเราคูณกับ สามสิบสาม ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าป่านหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ คูณ สามสิบสาม ขั้นต่ำที่เราควรดื่มต่อวันก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อวัน แต่ว่าด้วยความที่สภาพอากาศเมืองไทยร้อนใช่ไหมคะ เราก็ควรดื่มอย่างน้อยๆก็คือ สอง ลิตรต่อวัน ฝึกง่ายมากเลยค่ะ เทคนิคที่ป่านจะให้นั่นก็คือ เราลองหัดดื่มน้ำเป็นขวดใหญ่ๆนะ อันนี้ไซส์เล็กไปนะคะ ก็เป็นขวดใหญ่ๆ แล้วก็เรียงลำดับในการดื่มอะค่ะ แปดโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง ไล่ไปตลอดทั้งวัน อยากให้ทุกคนอะดื่มเฉลี่ยนะคะ เพราะว่าจะกระตุ้นในเรื่องของการเผาผลาญพลังงาน ทำให้การกรองของเสียของไตอะดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้ตับอะเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ส่วนเทคนิคที่สองที่ป่านจะให้นะคะ ก็คือเราสามารถดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนมื้ออาหารได้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะทำให้พื้นที่ในกระเพาะอาหารของเราน่ะลดลง เราก็จะอิ่มเร็วขึ้น ทานข้าวไม่เยอะ แล้วก็จะไม่อ้วนนั่นเองค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดื่มน้ำ อยากให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ แล้วถ้าใครต้องการปรึกษาสุขภาพ อย่าลืมทักมาที่ ไลน์ แอด แอดโค้ชสายป่าน สายป่านรอทุกคนอยู่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ